ครับสำหรับพี่น้องมือใหม่นะครับหรือว่าพ่อบ้านนะครับ วิธีที่เราจะไปเช็คระบบเครื่องซักผ้ากึ่งอัตโนมัติหรือว่าแบบ2ถังแบบนี้นะครับ ว่าทำไมมันไม่ทำงาน สาเหตุมันมาจากไหนนะครับเพราะว่ามันมีไม่ยากนะครับมันก็จะมีแค่ลานปั่นซักแล้วก็ลานปั่นหมาดเท่านั้นเองนะครับที่เหลือนะก็จะเป็นพวกปรับระดับปั่นสั้นปั่นยาวแล้วก็ ปล่อยน้ำทิ้งเท่านั้นเองนะครับ ทีนี้สมมุติว่าถ้ามัน ไม่ซักหรือมันไม่ปั่นหมาดเราสามารถไปเช็คดูที่ปลั๊กไฟของมันได้เลยนะครับถ้าเรามีมิเตอร์นะครับเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูนะครับว่าเราจะเช็คกันยังไงนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวปั่นหมาดนะครับ ทีนี้ไอตัวนี้ก็จะเป็นตัวซักนะครับ ทีนี้ถ้าเราจะเช็คนะครับ เราก็ตั้งมิเตอร์มาไว้ตรงนี้ก็ได้ครับคูณ100นี่ก็ได้นะครับเนี่ยครับมันจะได้สะดวกดีนะครับเรามาแตะดูก่อนครับแบบนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเราจะเช็คระบบของปั่นหมาด มันพร้อมหรือเปล่านะครับถ้ามันไม่พร้อมไอ้เข็มตัวนี้ก็จะไม่กระดิกเลยนะครับเวลาเราเปิดนะครับ เนี่ยครับเราแตะนะครับถ้าเรามีที่มิเตอร์ที่มีที่คีบก็จะดีนะครับอันนี้มันแบบบ้านๆนะครับผม เนี่ยครับถ้าเรามาหมุนลานนะครับเข็มกระดิกนะครับแสดงว่าระบบจากตรงนี้ไปนะครับไปถึงมอเตอร์แล้วไม่มีปัญหานะครับ เนี่ยครับปิดมันก็หยุดได้เลยนะครับ เนี่ยครับพอเราเปิดมันก็จะกระดิกขึ้นมาแสดงว่าระบบวงจรตรงนี้นะครับลงไปหามอเตอร์นะครับปกตินะครับ ทีนี้เราจะมาดูตัวซักนะครับตัวซักมันก็จะดีดซ้ายดีดขวากลับซ้ายกลับขวานะครับเวลามันซักนะครับ นี่ครับ มันกระดิกมันตัดเดี๋ยวมันต่ออีก มันจะหมุนซ้ายหมุนขวานะครับ นี่นะครับ เห็นมิเตอร์ไหมครับนะครับน่าจะเห็นอยู่นะครับนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ แสดงว่าระบบวงจรของมันไม่ว่าจะเป็นตัวซักหรือตัวปั่นหมาดนะครับที่ผมพาไปดูเมื่อกี้นะครับมันปกตินะครับอันนี้ครับเนี่ยครับเราเช็คกันง่ายๆเลยครับเอาแค่เอามิเตอร์มาจ้ำอยู่ตรงนี้นะครับแล้วเราก็ไปหมุนดูนะครับมันก็จะ แสดงผลมาตรงนี้เลยนะครับเห็นไหมครับ ครับอันนี้ดีนะครับถ้าเราปิดนะครับมันก็จะนิ่งสนิทไปเลยนะครับ เนี่ยครับมันจะไม่กระดิกแล้วนะครับ แต่ถ้าเรา ปิดแล้วนะครับมันยังกระดิกได้อยู่นะครับแสดงว่าลานปั่นนะครับมันเสียเลยนะครับมันแตะกันอยู่ตลอดนะครับแสดงถ้าเราปิดแบบนี้ มันหยุดได้แสดงว่าเข็มไม่กระดิกแสดงว่ามันดีอยู่นะครับทีนี้ถ้าตัวนี้เหมือนกันนะครับ ถ้าเราเปิดมันก็จะกระดิกขึ้นมา ถ้าเราปิดนะครับ มันยัง กระด้างอยู่นะครับแสดงว่าตัวนี้นะครับมีปัญหานะครับทีนี้สมมุติว่าถ้า ถ้าเราเปิดแบบนี้ปุ๊บนะครับเนี่ยครับวงจรมันดีอยู่มันกระดิกขึ้นมาได้ทีนี้ ถ้าเราเปิดแล้วมันไม่กระดิกนะครับ วิธีเช็คของเราก็จะผมจะพาไปดูนะครับ ว่าจะไปเช็คตรงไหนยังไงนะครับแบบนี้นะครับ บ้านๆเลยนะครับ เพราะว่ามันง่ายดีนะครับ ลานปั่น หมาดลานปั่นซัก เราได้รู้กันแล้วนะครับ ว่าวิธีเช็คตรงนี้นะครับ ทีนี้ถ้าไอ้ตัวนี้ครับมันไม่ปั่นหมาดนะครับ เราหมุนแล้วนะครับไอ้เข็มตัวนี้ไม่กระดิกเลยนะครับ เราไปดู จากลานไปเลยนะครับตัวนี้ลักษณะแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ลานดีนะครับ ถ้าเรากดแล้วมันไม่ทำงานเลยนะครับ <coughs> มันไม่กระดิกนะครับ เราต้องถอดตัวนี้ออกมานะครับนะครับถ้าเป็นของซัมซุงก็จะมีน็อตอยู่ 3 ตัวเท่านั้นเองครับ ถอดน็อตออกมานะครับ มันก็ออกได้เลยนะครับนะครับเราค่อยๆแงะออกมาครับ มันมีที่ล็อกตรงนั้นหน่อยตรงนี้หน่อยเท่านั้นเองนะครับนี่ครับ นี่แหละครับ เอาละครับ ทีนี้ สมมุติว่าไอ้ตัวปั่นหมาดนะครับ มันไม่ทำงานนะครับ มันไม่ทำงานไม่กระดุกกระดิกเลยนะครับ เบื้องต้นนะครับ เราก็ต้องมาดูไอ้ตรงสวิตช์นี้นะครับ เพราะบางครั้งนะครับ ไอ้เดยขาล็อกพวกนี้ครับมันหักพอมันหักปุ๊บไอ้ตัวนี้นะครับ มันจะมางัดสวิตช์นะครับทำให้สวิตช์อ้านะครับ มันเลยไม่ทำงานได้นะครับ ตัวนี้นะครับ หรือว่าสายมันขาดนะครับ สายมันขาดมันก็ไม่ทำงานนะครับ ทีนี้เราก็จะมาเช็คดู2เส้นนี่นะครับเนี่ยครับที่เข้าหาไอ้ตัวลานตัวนี้นะครับเนี่ยครับ เรามาวัดดูสองเส้นที่เข้าลานแล้วก็หมุนลานดูถ้าลาน ไม่เดินเลยแสดงว่าลานมันเสียนะครับ แต่ถ้าลานยังเดินได้ปกติ เรารู้เลยว่าลานดีอยู่ เราก็ไล่สายไฟมันมานะครับ ไล่มาจนถึงมาหาสวิตช์ตัวนี้นะครับ พอมาถึงสวิตช์ตัวนี้อ้าวสวิตช์ตัวนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ บางทีหนูจะมากัดอยู่ตรงนี้ครับเนี่ยครับข้างล่างนี่ครับ มันขึ้นมาตรงนี้มันจะกัดตรงนี้นะครับ จากนั้นมาเราก็จะไล่ไปถึงข้างล่างเลยนะครับเนี่ยครับ <coughs> ไอตัวซักก็เหมือนกันครับ ตัวซักเนี่ยครับ เราก็สามารถเช็คได้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ แล้วก็นี่เป็นสายนิวตันนะครับสองเส้นนี้ก็เป็นสายคาปานะครับเนี่ยครับ เราสามารถ เอามิเตอร์แตะตรงนี้นะครับ จากนั้นเราหมุนลานแล้วมาแตะระหว่างคาปานะครับ ว่ามันดีดกลับไปกลับมาหรือเปล่า ถ้ามันกลับไปกลับมาได้แสดงว่ามันดีอยู่นะครับ ถ้ามันไม่กลับเลยนะครับ แสดงว่ามันเสียนะครับ จากนั้นมาปุ๊บเนี่ยถ้ามันปกติหมดนะครับ เราก็ไล่สายไฟลงไปนะครับ สายไฟลงไปถึงมอเตอร์นะครับ สายไฟที่จะเข้ามอเตอร์มันก็มี3เส้นเหมือนกันนะครับ เราไปดูกันเลยนะครับ นี่แหละครับ สายไฟที่เข้าหามอเตอร์ปั่นซักนะครับเขาก็จะมีสามเส้นเหมือนกันนะครับเนี่ยครับสามเส้นเหมือนกันสาย neutral 1เส้น สาย capa 2เส้น ครับไอตัวปั่นหมาดก็เหมือนกันนะครับ เขาก็จะมีเข้าหามอเตอร์3เส้นเหมือนกัน capa 2เส้น แล้วก็ไอตัว neutral 1เส้นนะครับถ้าเราไม่เข้าใจเส้นไหนเป็นเส้นไหนนะครับ มาดูที่ capa เนี่ยครับนี่ครับ อันนี้ capa สตาร์ทมอเตอร์นะครับมันจะอยู่ตรงนี้ เราดูสายไฟเข้ามาเลยครับอ้าวนี่ตัวนี้มันไปไหนเนี่ยครับมันไปทางไหนครับ สมมุติว่าสองเส้นครับม่วง เหลืองตัวนี้ครับมันมาไหนมันมาหาไอ้ตัวนี้ครับเนี่ยครับ เราสามารถเช็คดูได้ตามนี้เลยนะครับ <coughs> เนี่ยครับ ว่ามันขาดตรงไหนทำไมมันถึงไม่ปั่นนะครับเนี่ยครับมีประมาณนี้เท่านั้นเองวิธีเช็คว่าลานปั่นเสียหรือสายไฟมันขาดนะครับอันนี้ครับ อย่างที่ผมพาไปดูเบื้องต้นเมื่อกี้นะครับแสดงว่าวงจรของมันดีหมดเลยนะครับเนี่ยครับ ไม่ว่าจะเป็นที่ลานปั่นข้างบนนะครับนะครับลานปั่นของมันข้างบนนะครับลงมาข้างล่างถึงมอเตอร์มาทำงานได้ตามปกตินะครับ ตอนนี้ <coughs> ถ้ามันเป็นอย่างที่ผมวัดแล้วเช็คแล้วนะครับ ถ้าเราเสียบไฟปุ๊บนะครับ มอเตอร์ซักก็จะทำงาน มอเตอร์ปั่นแห้งก็จะ ทำงานได้หมดนะครับ ทีนี้ ถ้ามันไม่ทำงานก็ไปเช็คเหมือนผมพาไปเช็คนะครับมีไม่ยากครับนะครับพวก2ถังธรรมดาพวกนี้ครับมันง่ายนะครับ เช็คตัวนี้เช็คตัวนี้อย่างที่ผมพาไปเช็คเมื่อกี้นะครับไม่ยากนะครับถ้าไม่เข้าใจตรงไหนนะครับ สอบถามได้เลยนะครับครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้เท่านั้นเองครับสำหรับวิธีเช็คว่าเครื่องซักผ้า2ถังนะครับ มันจะ <coughs> ไม่ทำงานนะครับ สาเหตุมาจากสายไฟมันขาด หรือว่าลานปัดมันเสีย ก็เหมือนผมที่ผมพาไปวัดดูเมื่อกี้นะครับ เอามิเตอร์วัดสายไฟแล้วก็มาหมุนตัวนี้ดูนะครับ ถ้ามันเดินได้แสดงมันดี แต่ถ้ามันไม่เดินแสดงว่ามันต้องมีปัญหา หนึ่งลานเสียหรือเปล่าสวิตช์เมื่อกี้หรือเปล่า หรือว่าสายไฟมันขาดหรือเปล่าครับลองไปเช็คกันดูนะครับไม่ยากสำหรับเครื่องซักผ้า2ถังนะครับ ไม่เข้าใจตรงไหนยังไงครับ โทรมาถามได้เหมือนเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ